รู้ได้ใช้เป็นวันนี้จะนำท่านมาพบกับอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนั่นก็คือถังน้ำมัน ซึ่งบางทีมันไม่ใช่แค่สิ่งที่ใช้บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้น แต่อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเครื่องยนต์ วันนี้ผมจะพาไปดูในรายละเอียดกันเลย หลักๆ แล้วถังน้ำมันแบ่งได้2แบบนะครับ ตามวัสดุที่ใช้ แบบแรกนั่นก็คือถังน้ำมันเหล็กซึ่งนิยมใช้กันโดยทั่วไป เพราะ1นะครับติดมากับรถอยู่แล้ว 2นะครับการบำรุงดูแลซ่อมบำรุงเนี่ยทำได้ง่าย 3 ราคาไม่สูงนั่นเอง แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าใช้ไปเป็นระยะเวลานานแล้ว มันจะเกิดสนิมขึ้นนะครับ ตามบริเวณต่างๆที่ได้รับความชื้นนั่นเอง แบบที่2นั่นคือถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งใครๆหลายคนก็อยากจะได้ เพราะว่า 1 มันมีความสวยงามที่มากกว่า 2 มันมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของมันที่เป็นจุดเด่นนั่นก็คือมันไม่เป็นสนิมนั่นเอง อายุการใช้งานมันค่อนข้างที่จะทนทานยาวนาน แต่ข้อเสียของมันก็คือนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับ ถ้าเกิดการกระแทกปริแตกขึ้นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงมันก็อาจจะสูงหน่อยนั่นเอง และต่อมาเราก็จะมาดูส่วนประกอบของถังน้ำมันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในแต่ละจุดมีข้อสังเกตยังไง ตัวแรกนะครับก็คือท่อดูดแล้วก็ท่อไหลกลับนั่นเอง ในส่วนของตัวท่อดูดนะครับ ข้อสังเกตยังไงมันจะวิ่งไปที่กรองนะครับ เป็นกรองดักน้ำหรือไม่ก็วิ่งเข้าไปที่ตัวปั๊มแยกหรือว่า ปั๊ม AC นะครับ ส่วนแป๊บไหลกลับก็จะไหลออกมาจากตัวแป๊บไหลกลับออกมาจากทางหัวฉีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊ม สายธรรมดาหรือว่าในส่วนของตัวคอมมอนเรลนั่นเอง สังเกตดีๆนะครับ บริเวณที่นิ้วชี้อยู่เนี่ยครับ บางทีนะครับ ตรงนี้ในส่วนของตัวท่อยางนะครับ อาจจะปิดนะครับทำให้อากาศเล็ดไปได้ หรือว่าตัวปลอกรัดเนี่ยไม่แน่นนะครับทำให้อากาศสามารถวิ่งไปพร้อมกับตัวน้ำมันได้นะครับ นี่คือปัญหาที่จะทำให้เกิดอาการแยกไม่ขึ้นนะครับ หรือรถวิ่งไปแล้วเกิดอาการสะดุดมีควันออกเป็นลูกๆนะครับ หรือไม่ก็ติดในช่วงแรก แล้วก็วอดดับนั่นเอง ส่วนประกอบถัดมานั่นคือในส่วนของตัวลูกลอยนะครับ วัดปริมาณเชื้อเพลิงในถังนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตัวลูกลอยเนี่ยจะเฉพาะรถเฉพาะรุ่นนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ข้ามกันได้นะครับ แต่นะครับก็สามารถที่จะดัดแปลงได้ในกรณีที่มันหาไม่ได้จริงๆนะครับ ข้อระวังนะครับ เวลาเราดัดแปลงนะครับ พยายามนะครับยึดน็อตให้ได้มากที่สุดนะครับ รูไหนที่ยึดไม่ได้นะครับ ก็พยายามปิดนะครับ มิฉะนั้นน้ำอาจจะเข้าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้น้ำเข้าไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิง ประเด็นถัดมานะครับ ถ้ามีการดัดแปลงไปใช้ข้ามรุ่นเนี่ย ต้องสังเกตนะครับว่าในส่วนของตัวขาถังเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะ หยั่งลงไปได้ถึงสุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าความสูงของถังแล้วก็ความยาวของขาลูกลอยเนี่ยแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันอันนี้เราต้องพิจารณาดูนะครับดังนั้นเนี่ยในตัวเกวัดน้ำมันที่อยู่ตรงหน้าปัดเนี่ยอาจจะให้ค่าที่ไม่เที่ยงตรงนะครับอันนี้ต้องคาดคะเนเอาอีกอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ถัดมานะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะครับโดยปกติแล้วนะครับฝาถังก็จะมาเฉพาะรถเฉพาะรุ่นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีรุ่นแบบธรรมดาแล้วก็รุ่นที่สามารถใช้กุญแจล็อกได้ ตัวฝาถังนี้มีความสำคัญมากนะครับบางทีเรามองข้ามไปเพราะอะไรเนี่ยแหละครับ ฝาถังเนี่ยครับ ฝาแท้กับฝาเทียมมีข้อสังเกตนะครับฝาแท้เนี่ยนะครับอายุการใช้งานของกุญแจนะครับแล้วก็ติ่งนะครับที่ใช้ยึดกับขอบ ฝาถังเนี่ยนะครับจะมีความแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานจะยาวนานมากขึ้นเวลาเราบิดแล้วจะสามารถปิดได้สนิทไม่คลอนนะครับของเทียบอายุการใช้งานก็จะด้อยลงไปนะครับทำให้ราคามันแตกต่างกันพอสมควรและข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ฝาถังน้ำมันเนี่ยจะมีรูอยู่ รูตรงนี้นะครับคือรูระบายอากาศนะครับให้สามารถอากาศเข้าไปในตัวถังน้ำมันได้ ถ้าถัง บริเวณฝาพวกนี้เกิดอุดตันขึ้นมาแล้วฝาปิดสนิทอากาศไม่สามารถเข้าไปในถังได้นี่คือต้นตอของปัญหานะครับ ดูดน้ำมันไปที่ตัวเครื่องไม่ได้นะครับแยกน้ำมันไม่ขึ้น หรือรถสตาร์ทไม่ติด นะครับ เกิดจากปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันนะครับหนักมากนะครับจนถึงถังยุบได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่เราควรจะพึงระวังไว้ แล้วก็มาถึงในส่วนของตัวถังน้ำมันนั่นเองนะครับภายในถังน้ำมันนะครับสังเกตเห็นครับจะมีห้องกั้นอยู่เพื่อไม่ให้น้ำมันกระชอกนั่นเองนะครับแล้วก็จะเห็นท่อดูดแล้วก็ท่อไหลกลับนะครับ เห็นไหมครับเป็นหลอดลงมาเนี่ยนะครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับ พื้นถังเนี่ยมันมีการดุ้งขึ้นมา จากกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีการปิดถังที่สนิทนะครับไม่มีรูระบายเนี่ยนะครับแรงดูดเนี่ยมันจะทำให้ตัวถังเนี่ย บุบหรือดุ้งขึ้นมาได้นะครับ เห็นไหมครับตัวเนี้ยนะครับมันดุ้งขึ้นมาจนอุดท่อดูดเลยตอนนี้เหลือ ระยะเพียงนิดเดียวนะครับที่จะให้น้ำมันเล็ดไปได้เนี่ยสาเหตุที่น้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับเข้าไปที่ปั๊มไม่สะดวกเกิดจากตัวนี้นะครับแล้วก็ในกรณีที่รถเนี่ยลูกลอยเสียเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเศษไม้นะครับซึ่งคนขับเนี่ยเอามาหยั่งน้ำมันเนี่ยบางทีหล่นเข้าไปนะครับก็จะไปอุดตันตัวท่อดูดเนี่ยเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับทำให้รถเกิดอาการสะดุด หรือสตาร์ทติด แล้วก็เกิดอาการวอด หรือนะครับการวิ่งไปแล้วเกิดอาการสะดุดรถไม่มีกำลังนะครับบางทีไปเช็คที่ตัวเครื่องเช็คที่กรองต่างๆแล้วก็ไม่เจอปัญหานะบางทีปัญหามันแรกเริ่มมาจากตรงจุดนี้นั่นเอง และในส่วนของตัวถังรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะมีตัวกรองเศษฝุ่นนะครับบริเวณปลายท่อดูดนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับตัวนี้นะครับ บางทีเราจะต้องหมั่นดูด้วยนะครับเพราะว่าในตัวกรองตัวนี้เองถ้าเกิดมันตันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสิ่งสกปรกมันไปอุดไปเรื่อยๆเสร็จน้ำมันก็จะไหลไม่สะดวกนะครับรถมันจะไม่ค่อยมีกำลังจากตรงจุดนี้นั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือตัวขาถังน้ำมันนั่นเองนะครับเป็นตัวรองรับน้ำหนักนะครับเราต้องสังเกตดูนะครับอย่าให้เกิดการผุนะครับหรือบิดเปลี่ยนรูปไปนะครับเพราะมีผลต่อการดูดน้ำมันและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุที่นำมาใช้รองถังน้ำมันนะครับอย่าให้ถังน้ำมันเนี่ยวางอยู่บนขาถังเปล่าๆนะครับจะต้องมีวัสดุรองรับเพื่อลดการเสียดสีนะครับไม่งั้นมันจะทำให้เกิดทั้งสนิมเองแล้วก็ทำให้เกิดการรั่วนะครับบริเวณที่เกิดการเสียดสีระหว่างถังและขาถังโดยปกติแล้วเราจะใช้สายพานนะครับสายพานลงสีเนี่ยมาลองนะครับหรือนะครับใช้เป็นกลุ่มประเภทยางที่ค่อนข้างจะมีความหนาและแข็งแรงหน่อยนะครับเพื่อลดการเสียดสีนะครับแล้วก็ลดเสียงนั่นเอง หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับทุกพี่